เอาละครับไข่เนี่ยเวลาเราใส่ข้าวผัดก็ไม่ต้องให้เขาแบบแห้งมากจนเกินไปนะครับพอเขายีเป็นแบบนี้ ผมก็จะใส่ ปลากระป๋องลงไปครับ มั่นใจว่าปลากระป๋องกับไข่ของเราเนี่ยนะครับมั่นใจว่าเขาร้อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็เตรียมแล้วครับท่านผู้ชมครับผมใช้พริกไทยครับ เยอะนิดนึงผมใช้น้ำตาลครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับแล้วใช้ซีอิ๊วขาวครับ นี่ครับซีอิ๊วขาวใส่ลงไป เอาละครับเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมใส่ข้าวลงไป ผัดให้ข้าวเข้ากับส่วนผสมทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับเทคนิคคือเราใช้ข้าวเย็นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เนี่ยยีๆแบบนี้ครับ โอ้ ระวังปลานะครับเพราะว่าถ้ายีปลาเละมากเกินไปก็จะ กัดแบบเดี๋ยวไม่เจอ เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับผมจะใส่พริกกับมะนาว นี่ เขารวมกันแบบนี้ครับเริ่มหอมสุดท้ายคือซอสที่เราเคี่ยวไว้แล้วครับท่านผู้ชมครับซอสมะเขือเทศที่อยู่ในปลากระป๋องอันนี้แหละครับที่จะเพิ่มกลิ่นของข้าวผัด มากขึ้นครับท่านผู้ชมครับ โอ้ หอมเลยครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายครับ ผักชีท่านผู้ชมครับ กลิ่นนี่หอมมากๆเรียบร้อยท่านผู้ชมครับ แตงกวาไม่ได้มีมะนาวไปข้างๆสำหรับบีบนะครับเพราะว่าอยู่ในเนื้อข้าวผัดเรียบ